พุ่นพุ่นพุ่น
พ่อใหญ่ทองเอ้ยอยู่ใส่นอก
โอ้โห คักเท่าพุ่นอ่ะโอ้โอ้โอ้เห็นอย่างแล้วเห็นยังเห็นยัง สองตัว
ของกูน่ะ
สามตัว
ถามกูน่ะ
สามตัว
ช็อตกูตู้อ่ะ ตาช็อตกูแน่ตู้เอ้ย มึงช็อตกูที่ได้บ่ โอ้ย
เจ้าก็ห่วงแต่
ช็อตกูแนวหน่อยยากกูได้
ห่วงแต่ทิศท้องอยู่นั่นละ
โอ้ย
โอ้โอ้ ออกเบิด
นี่หลัดเอ
มีรวย้อ่ะ
ยมาหับข่อยเนี่ย
เร็วเลยเร็วเร็วข้ามฟังยังเร็ว
ใส่
นั่นนั่นถอยเลยออกเลยเที่ยงคอยแล้วนะ
นู่นมองมึงยามาจื้อ อันเด้อ พระรามสอง
กูเนาะ โอ๊บ
ลูกบาท
ไปได้บอกว่ารถขันได้บอกว่า
ร้อยมันแคบๆจะร้อยกว้างหลายอีก
คุณมองคุณแค่บ่
ไปน้ำน้ำเราไหลไปเลยรัวๆๆไปขึ้นผู้นน
ถามใจเจ้าของเอาเด้อหุ่นถือแล้ว
สายฟังได้แท้
แต่ว่ามีร่องนึงไปได้อยู่
ทุกบาททุกบาท
ที่มาบอกกัน
ก็รู้อยู่ทุกบาทวันนี้ข่อยเก่านี่ละ
ทำกันบ้าน
เด้
เออแต่รวยเห็นเราจึงข้ามไปน่ะ
โอ้ ว้าว
หนอดไปอยู่ท้องหมา
ตะเพียนตะเพียนล้วนๆเลยครับพี่น้อง
แต่ว่ามันมางอกกับที่เอาป่าไปบ้อนบ่ได้
นั่น เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ
เรียบเรียบเด้อ เดียด ป่ากำลังดูน้ำ
โอบอีกแล้วอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยสามตัว สามตัวใหญ่ๆเพียนโมเมนใส่น้อยๆเด้อครับ ก่อแผงก่อแผงบรุษดัก
อันนี้ไม่มี
ต้องเอามือย้อตรง ก่อแผงเนี่ยอยู่เบิด ใหญ่แต่ลงน้ำได้ท่านละ
ไล่มันออก
โอบโดดเอ้ยโดดเอ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ย แต่ละตัวนี่ ปลาน้ำมากครับปลาน้ำหลาก ม้วนไปสิละ ถ้าปลาขึ้น ยังไม่ได้คิดค่ายางเลยเอ้ยโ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 อ้ยอีกแล้วอีกแล้วโอ้ยโอ้ยบาทละสามตัวบาทละโลเนาะ
ไปบ่ได้
สามตัวโล บาทละโล คุยได้เลยบาทละโลนี่ <laughs> ปลาตะเพียนบาทละโล ปนขี้เงียมาอยู่มาได้โอ้ยรางวัลปลอบใจนะครับเซียนแมวได้รางวัลปลอบใจแล้วสองตัว สองตัว เอ้ยกระแดงทั้งตัวโอ้โอ้โอ้ป่าพุ่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพุ่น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 
พ่อใหญ่ทองเอ้ยอยู่ใส่นอก
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
เขาบอกเขาส่งกระเทียวมาให้น้ำล่ะ
ถือจะฟังพุ่นครับปลาก็ ขึ้นแต่ฟังพุ่นปลาน้ำมากนี่ก็แปลกด้วยครับปลาขึ้นฟังเดียว
นั่นมีแล้วนะ
ยกฟังพุ่นได้คือถือแต่ว่าขามคลองไปนี่แหละครับขามยาก
ป้าจักเหรอ ของใครอ่ะ
ทำบ่เก่งนั่งก็ขามบ่ได้
ไปถามเรื่องจู้คนเดียวอ่ะไปข้ามมาแต่ ข้ามไปว่าแต่
หนึ่งตัว
ตังบุตรเต๋อ อยู่หันละรถอ่ะ ไอ้
พุ่นพุ่น เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอานี่รวย นี่รวย เอาเกาะเกาะเกาะแผงเกาะแผง จะได้ไหมจะได้ไหม จะได้ไหมเกาะแผงทั้งใต้ ไม่มีเหลือครับ ไม่เหลือไม่เหลือ เสียงทั้งพุ่นเขาเฮแล้วพุ่น ทั้งพุ่นเขาเฮแล้ว
ยกไปแล้วมันบอกฟังผม
ใส่หรือ
ทั้งใต้เสียงเฮอยู่ทั้งหมด โคกหน้านี่ด้วยหน้าชุม
โอ้เขาสูง
เจ้าไหวไม่ไหวหรือ
โอ้โดดโอ้
ผู้ด่าหอยแล้วยังตรงเลยเต็มขนาด
ดงเด้งดงเด้ง ถึกสุบาทครับ นี่แกร้อนอยู่จะยังทุกข์ใจอยู่แต่ <laughs> ได้ขามไม่ได้มา
ไป
แต่พ่อใหญ่เสียม พ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่เสียมพ่อใหญ่เสียมพ่อใหญ่น้อย โอ้อีกแล้วครับไม่มีพลาดไม่มีพลาด โอ้ ยายรวยถึกทุกบาททุกบาทเลย เออ มาครับมาครับเพียนเพียน โอ้โอ้โดดโดด โอ้บ่เหลือจักโตเลย
ดีแล้ว ทำได้กับเพียนน้ำอีจูจักตู่เลยเป็นไร
น่านมาอีกแล้วครับบ่พลาดจักเที่ยนี่รวย
หาหมูอยู่พุ่นน่ะกำลังยีแบกป่ามากับเพื่อนอุดอ่ะ เดี๋ยวเนี่ย ตอนนั้นแบกพอดเก็บพอดรถแล้ว
โอ้จ่ายอีกแล้วพี่รัตอ่ะ คุณ เปลี่ยนย่อใหม่อ่ะ ย่อใหญ่กว่าเก่าอ่ะ
แล้วกลับไปเอาง้อแต่
ขาย่อหมอหักแล้วหมอแปวย่อ
แล้วก็ยี่ถือ
ห้าหกเซนมาซะแล้วว่าหันสี่เซนเนาะ
มันจะจะเต้นอยู่
ปลายังอ่ะ ไปลามไงแต่
ต้นต้น เอาปูนน่ะ
ไปลามเริ่มขึ้นแล้ว ก่ออีกแล้ว
น้อยๆเกาะหยัง
โอ้หนึ่งตัว ประกอบกันยังถืออยู่
เนี่ยของ
โอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ ดังดังดังเลย พุ่นพุ่น ตึกดักตึกดักเต็มเลยเต็มยอเลยจากอันไหนเป็นอันใด บาทละโลกว่า มีแต่ตะเพียนล้วนๆ อย่างผู้จัดการแถว
ผู้จัดการของ
ป๊อบพุ่นเต้นรอก็ โอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพี่ลาดอ่ะเออ
เศร้าละ
เดี๋ยวไปมุมพุ่นแล้วบัดเนี่ย พี่ลาดอ่ะ
ยิบ
แตกแตกแตกคือเก่าครับ
ยิบจักจักคือเก่าเอ้าคือก็
จะได้พี่ทองประมาณโอ้ยเส้นทองประมาณเส้นเมียคิดฮอด
โอ้ยสองมามาบนได้
มัวแต่แปวปลานิ้นบ่อปลาตะเพียนเนาะ
ติดติดเด้ ยังก็กิน ข้าวเหนียวไอ้อย่างกันนั่นกับนี้ได้จ้วกินข้าว กูอิดกูเช้าละ
เปลี่ยนย้อไหมครับ งานย้อขาหักกำลังยกเพลินๆขาหัก
น้ำ
จากคือเก่าโหน่ะโหน่ะ โอ้พี่หลัดดูป๊าบ โอ้โห คักแท้พุ่นน่ะโอ้โอ้ ป๊าบ
โอ้
สูบออกครับเห็นไกลๆเดี๋ยวที่เข้าไปท้ายไกลๆกว่านี้จักน้อยหนึ่งอยู่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ฝูงหนึ่งเลยนะครับพุ่น เปลี่ยนยอไหมเรา
ตายตายตาย
หมานครับ
เอาหกเซนมาโหลดเนี่ย ห้าหกเซนมาโหลด
นั่นแหละนะหมอไส้ห้าหกแล้วน่ะว่างั้นสี่เซตแล้วมันยกไปทันป่า ตักเบิดง่ายบ่บัดเนี่ย เต็มยอเลย เต็มยอเลยตะเพียนน่ะ
ปามอยู่หันพอดี
ยังตักบ่เบิดครับ ผลอีกสองตัว
เบิ่งกันบ่จืดเลย
อืม เฮ็ดอย่างแล้ว เฮ็ดอย่าง โอ้เฮ็ดอย่างแล้ว เฮ็ดอย่างเฮ็ดอย่าง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ปลาตะเพียนล้วนๆเต็มยอเลยเต็มยอเลย โอ้ ทางนี้ก็ถือครับบรวยไทยทางไหนดี นี่ยอสองปากยกอยู่ฟังนั่นครับฟังตรงข้ามฟังห้วย นี่แหละครับ ถือดีที่สุดเลยฟังนั้นฟังนี้บ่ค่อยถือฟังที่ ตากล้องอยู่นี่บ่ค่อยถือนะครับถือฟังตรงข้ามนี่ถือดี นี่จะปลาตะเพียนเลยครับขึ้นมา นี่มาใหม่ครับเสียนแหล่มาใหม่ ถือเทเดียวจากๆเลยว่างั้นครับ ยกขึ้นยกย้อขึ้นก็บ่ไหว ยอที่แต่ละ ยอจากเส้น โอ้สองเส้นเนาะขย้อนดอกถึงปลาตะเพียนนั่น ยอสองเส้น โอ๊บโอ้ยสองตัวมาอีกไหมสามตัวเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะสี่ตัว โอ้ติดยอเลยบัดนี้เอ้า เอ้ยมีแต่ตัวใหญ่สามตัวโลสามตัวโลครับตะเพียน เอาตัวให้ก้อนนั่นน่ะตัวให้เงียกันน่ะห้อยแผงกันน่ะ ห้อยแผงอยู่น่ะ นอกย้อน่ะ นี่หลุด โอ้หลุดใจลงน้ำใจถึงน้ำใจถึงน้ำหลุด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  เกาะแผงอยู่ ตัวใหญ่ซ้ำเดือตัวน้อยๆเลือกเกาะแผงอยู่นั่นน่ะ โอ้โหมวนครับมือนี่ครับปลาตะเพียนล้วนๆเลย น้ำหมุนแห้งกว่าเก่าครับ หนึ่งตัว เบิ่งดูอ่าลองยกป่าเบิ่งดูโอ้อันนี้เอาไปบ้านรอบนึงเลยนะครับตบเศร้าครับบ่ขาดหรอกครับสิบโลมีแต่กลัวอย่างเดียวละนี่รอบใหม่ได้เพิ่มหลายอืมมาสองเส้นปลาเนาะร้านใหญ่ใครเนาะโอ้ยี่มนได้ปลาหลายด้วยนะปลาตะเพียนไงโอ้มีตัวละโลก็มีมีตัวอ้วนเนาะตะเพียนเนาะ
ตัวใดตัวใดหน่อย
เออ
เป็นหูแม่กูป่าอย่างจู้
เพียนไงครับ
เดี๋ยวกำลังที่กลางเนาะก็นามีลาดบอกไปมองนั้นฟังเบิ้งกันสั้นเจ้าก็อ้อมไปต่อบักเป็นพุละคอยมันเจอต่อเนี่ยขั้นสั้นคอยยังไปน้ำลึกแล้ว
ผมมีถุงใส่ปลาแล้วครับเส้นยอถุงเต็มง่ายยาก
โอ้ยพอ